ไปกันต่อที่ฝั่งของรัสเซียกันบ้างค่ะ ที่นี่มีตำนานของสิ่งมีชีวิตที่ทั้งงดงาม เศร้าสร้อย และน่ากลัวในเวลาเดียวกัน เธอชื่อว่าลูซันกา นางเงือกในแบบของชาวสลาฟตะวันออก แต่ลูซันกาไม่ใช่นางเงือกที่ร้องเพลงเพราะๆรอเจ้าชายมาหลงรักนะคะ เธอคือวิญญาณของหญิงสาวที่ต้องจบชีวิตลงด้วยหัวใจที่แตกสลาย บางคนถูกคนรักทอดทิ้ง บางคนตายก่อนวันแต่งงาน และบางคนฆ่าตัวตายด้วยความเศร้า จิตวิญญาณของพวกเธอไม่อาจไปสู่สุคติ และกลายเป็นลูซันกาเงาที่วนเวียนอยู่ริมสายน้ำ ลูซานกามักจะปรากฏตัวในช่วงฤดูใบไม้ผลิ เธอนั่งหวีผมข้างแม่น้ำกลางแสงจันทร์ ผมของเธอยาวเงางามและดูเปียกชื้น บางครั้งเธอจะหัวเราะเบาๆ เหมือนกำลังเล่นสนุก แต่แท้จริงคือการล่อเหยื่อให้เข้าใกล้ ชายใดเผลอเดินตามเสียงนั้นเข้าไป เขาอาจถูกลากลงน้ำอย่างเงียบเชียบ จมหายไปโดยไม่มีใครเห็น ในอดีตก่อนที่ศาสนาจะเข้ามาเปลี่ยนความเชื่อของลูซันกา ลูซันกาเคยถูกบูชาในฐานะเทพีแห่งแม่น้ำผู้มอบความอุดมสมบูรณ์แก่ผืนดิน แต่เมื่อยุคเปลี่ยนไปพวกเธอกลับถูกมองว่าเป็นวิญญาณอาฆาต เป็นปีศาจที่คอยพรากชีวิตคน